โอ้กดไม่ทันเลยอ่ะโดดเร็วมากเอาประจำที่นะโอเคนะ แม่ไม่ไปแล้วไปกับป๊าสองคนนะ นะแม่ไม่ไปด้วยนะเข้าใจป่ะ นั่งหน้ากับป๊าไปเลยนะ โอเค ไปฉีดยาบำรุงข้อมา ฉีดยาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจอาการที่ไม่สบาย หลอดลมอักเสบหมอก็จัดยาให้อีกหนึ่ง เซตอีกหนึ่งอาทิตย์อย่าเพิ่งโดนน้ำอีกอาทิตย์หนึ่งอดใจไว้ก่อนอาทิตย์หน้าค่อยอาบน้ำได้ แม่ขึ้นมาเชียร์ เออ โอ้ยกินหนมไปแล้วนี่หนมข้ามาหาหมออ่ะจะเอาอะไรอีก ง่วงเหรอ กี่โมงแล้วคะ อันนี้คือ ฮะ สิบเอ็ดสี่สิบแปดเห็นไหมยังไม่ได้เวลานอนกลางวันเลย อ้อนเอาหนมเหรอเอาหนมอีกเหรอ <laughs> กลับไปบ้านค่อยกิน ไปดูที่ป้าขับรถไปดูป้าขับรถดิไปไปนั่งเป็นเพื่อนป้าขับรถก่อนเร็วเออดูทางกับป้า ดูทางกับป้านู่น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 ดูทางให้ป้า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยสักอย่าง เออดูทางให้ป้า อยู่แล้วเก็บห้องยังจะมาจ้องแต่จะกินดูดิดูดูดู เนี่ยคาบขึ้นมาจากข้างล่างหรือที่ไหนคาบตรงเนี้ยเหรอ โอ้โห ไปนั่งให้แม่เช็ดตัวก่อน นั่งเช็ดตัวก่อนเลย เพิ่งเก็บห้องเสร็จพอดีเขามาล้างแอร์ไงคะออกมานั่งรอตรงนี้ นั่งรอนะไม่ต้องออกมาจากห้องน้ำไม่นั่งรอนะโดน อ่ะดิปาเข้าไปแล้ว นอนให้แม่เช็ดตัวก่อนเข้าใจป่ะเช็ดตัวก่อน โอ้โห รับทราบอ่ะรับทราบทำไงรับทราบขอมือหน่อยเร็วแม่เช็ดตัวก่อนขอมือก่อนไฮไฟก่อนเร็วเออแม่เช็ดตัวอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง โอเคดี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 เออแม่เช็ดตัวก่อน มาจากเช็ดตัวแล้วนะยังไม่ได้แปรงขนกลับมาจากไปฉีดยาบำรุงข้อแล้วก็ไป check up เรื่องหลอดลมอักเสบมาก็เลยถามคุณหมอว่าที่กินยาไปแล้วหนึ่งอาทิตย์เนี่ยสามารถที่จะ อาการหายพอที่จะลงว่ายน้ำได้ยังเพราะว่าแม่โอ๋มีงานพาเพลินเนาะต้องไปถ่ายที่สระว่ายน้ำ คุณหมอก็เลยบอกว่างั้นเอางี้เอายาไปกินอีกหนึ่งอาทิตย์ก่อน ให้หมดหนึ่งอาทิตย์นี้แล้วลงน้ำได้ชัวร์ค่ะ เพราะคุณหมอเขากลัวว่าช่วงเนี้ยมันมีฝนอากาศมันชื้นแล้วอย่าพาเพลินแบบไปโดนน้ำโดนอะไรอีกอากาศมันไม่ได้ร้อนร้อนแบบแดดออกไงคะมันร้อนมันมันชื้นชื้นแบบเนี้ยเดี๋ยวจะเป็นหวัดอีกหมอเลยจัดยามาให้อีกหนึ่งชุดให้หมดหนึ่งอาทิตย์นี้แล้วก็ค่อยไปว่ายน้ำได้ แล้วก็ฉีดยาบำรุงข้อน้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ สามสิบจุดหก ค่ะ เข้าที่นอนไปเดี๋ยวแม่ลงไปหาอะไรซ่าๆเย็นๆกินหน่อยค่ะเพราะว่ามันรู้สึกอากาศร้อนมากเดี๋ยวไปจัดการเป๊ปซี่วุ้นๆของป้าจันสักแก้วหนึ่งก่อนนะคะ
แม่ด้วยให้แม่ถ่ายรูป
ป้าเขาบอกว่า ขึ้นเองด้วยไม่มีใครสั่งด้วย อยากได้รางวัลพยายามหาคอนเทนต์ทุกสิ่งเพื่อจะให้ได้ขนม
เจ้าแม่คอนเทนต์เหรอ
เนี่ยเจ้าแม่คอนเทนต์เหรอเราอะ
เหรอเจ้าแม่คอนเทนต์
คอนเทนต์เพื่อแลกขนมแล้วดูสิเนี่ยอะไรเนี่ยเปียกไปหมดเนี่ย
ฮะ
กินน้ำยังไงมา
เน่าแล้วเนี่ยฮะ
เออยังอาบน้ำไม่ได้แต่กินยาหมดแล้วนี่เดี๋ยววันนี้ก็ไปหาพี่หมอก็ได้รู้ว่าลงอาบน้ำได้ยังเออเออน่ะแล้วล็อกคอยังอ่ะขึ้นมาขนาดนี้ล็อกคอยัง ล็อกคอดีๆดิ หอมซ้ายหอมขวาด้วย อีกข้างนึงอ่ะ
อีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่ง
หอมซ้ายหอมขวาก่อนไม่ต้องไปมองถ้วยแอปเปิ้ล เร็ว
ขวาซ้ายขวาก่อน
เร็วๆยังไง อีกทีนึงอีกข้างด้วยโอ้
นี่ มันหอมหรือมันแค่หู
ป้าบอกหอมหรือแค่หู โอ้โห เพื่อของกินเนี่ยคิดเองทำเองได้เดี๋ยวนี้นั่งลงดีๆนั่งคอยตรงนี้นั่งลงตรงนี้นั่งคอยไม่ต้องไปหันต้องหันหน้าเข้าถ้วยด้วยนะกลัวจะไม่ได้คอยนะคอยนะหยุดนะ
มีไอ้
อยู่นะคอยนะคอยเอ้ยเอ้ยไว้คอยนะคอยนะ คอยนะคอยคอย เออ ฮะ เมื่อกี้ใครได้ยินอะไรไปก็ ไม่ได้ยินไปนะแม่โอลิ้นพันกันพูดผิดนะอ่ะคอยคอยคอยอ่ะโอเค แล้วถือของไม่ให้แล้วจะได้กินเหรออะไรเนี่ยอ่าวิตามินพี่หมอส่งวิตามินมาให้ นี่เห็นไหม วิตามินค่ะเดี๋ยวเอานี่ให้ดู เห็นชัดยังนี่ค่ะนี่คือวิตามินตัวนี้ เฮชซีเล็กออสติโอเฟกนะคะบำรุงข้อนะคะ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะของหนูใช่ไหมเนี่ย อ่ะ ป้าจัดการโชว์หน่อย สดสดโชว์หน่อยเร็วแป๊บหนึ่ง กินสดสด โชว์ให้พี่ๆหน่อย อ่านั่งลงพาเพลินนั่งลงคอยคอยก่อนเร็วคอยคอย
คอยคอย
จะยอมกินไหม อุ๊ย เอ้ยกินกินกินพาเพลินต้องใช้มุกนี้นะคะ เนี่ยใช้อันนี้ แล้วก็หัก ผสมกับอาหารหรือกับ ขนมแบบนี้ก็ได้พาเพลินจะกินนะคะอ่ะกินเลย ไม่รู้มันหลอกล่อแม่โอกินขนมหรือเปล่า นั่นน่ะหลงอยู่ครึ่งหนึ่ง หลอกไม่รู้มันหลอกกินขนมแม่โอเปล่า อ่ะเรียบร้อยเกลี้ยงเห็นไหม เนี่ยสำหรับหมากินยายากใช้วิธีแบบนี้นะคะเพราะว่าแม่โอไม่เคยยัดยาแบบ กรอกเข้าไปที่คอเองอะเนาะ ติดใจมาอีกของแกน้ำหนักสามสิบโลแกกินได้แค่วันละสองเม็ดอย่ามาติดใจเอาอีก เออไป โอเค